ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ประเทศไทยครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหัวใจสำคัญด้านความมั่นคงของชาติ นั่นก็คือระบบขีปนาวุธของกองทัพไทย หลายคนอาจจะเคยได้ยินเพียงว่าไทยมีเครื่องบินรบอย่าง เอฟ สิบหก หรือกริปเพนแต่ไม่ค่อยมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธที่ติดตั้งและใช้งานจริง บทวิดีโอนี้เราจะมารีวิวแบบละเอียดทั้งในแง่ของสมรรถนะประสิทธิภาพการใช้งานจริงรวมไปถึงราคาต่อหน่วยและงบประมาณที่ไทยต้องลงทุน ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่ากองทัพไทยมีศักยภาพทางด้านขีปนาวุธในระดับใดเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านและมาตรฐานสากล ก่อนอื่นต้องเข้าใจบริบทของประเทศไทยเสียก่อน ประเทศไทยตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน มีอาณาเขตติดต่อกับหลายประเทศทั้งพม่าลาวกัมพูชาและมาเลเซียรวมถึงมีชายฝั่งทะเลยาวติดกับอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทำให้ภัยคุกคามด้านความมั่นคงมีได้ทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ การจะป้องกันประเทศให้มีประสิทธิภาพจึงไม่สามารถพึ่งพาแค่กองกำลังภาคพื้นหรือเครื่องบินรบเท่านั้น แต่จำเป็นต้องมีระบบขีปนาวุธที่ครอบคลุมทั้งการโจมตีทางอากาศการโจมตีทางพื้นดินและการป้องกันทางอากาศที่สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที ในส่วนของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ กองทัพอากาศไทยได้เลือกใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active Radar Homing จุดเด่นของมันคือระบบ Fire and Forget เมื่อยิงออกไปแล้วนักบินไม่จำเป็นต้องติดตามเป้าหมายต่อสามารถหันไปโจมตีเป้าหมายอื่นหรือหลบหลีกภัยคุกคามได้ทันที ขีดความสามารถของ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายที่ทำการหลบหลีกด้วยแรง จี สูงได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ กรัม ซึ่งถือว่ายากมากที่จะรอดพ้นขีปนาวุธรุ่นนี้มีราคาตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกนับว่าเป็นการลงทุนที่สูงแต่ก็คุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่ได้ สำหรับการรบระยะสั้นกองทัพไทยใช้ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder และ IRIST ขีปนาวุธ เอ เอ็ม เก้า มีชื่อเสียงยาวนานในหลายกองทัพทั่วโลก ใช้ระบบอินฟราเรดในการจับความร้อนจากเครื่องยนต์ศัตรู มีระยะยิงราว สามสิบห้า กิโลเมตร จุดแข็งคือความน่าเชื่อถือและต้นทุนไม่สูงเกินไป ขณะที่ IRIST จากยุโรปถือว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าสามารถโจมตีมุมยิงกว้างและต้านทานมาตรการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี ราคาของขีปนาวุธในกลุ่มนี้จะอยู่ที่ราว สี่แสน ถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก ถัดมาคือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดิน ซึ่งไทยเลือกใช้ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้น เช่นรถถังสิ่งปลูกสร้างหรือเรือรบมีหลายเวอร์ชั่นทั้งระบบนำวิถีด้วยกล้องทีวี อินฟราเรดและเลเซอร์ระยะยิงประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร แม้จะไม่ไกลนักแต่มีความแม่นยำสูงและมีหัวรบที่ทรงพลัง Maverick มีราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถือว่าถูกกว่าอาวุธรุ่นอื่นมาก และใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ในด้านกองทัพเรือประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับขีปนาวุธต่อต้านเรือ เพราะมีแนวชายฝั่งที่ยาวและเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ ขีปนาวุธที่เด่นที่สุดคือ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon ระยะยิงราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นคือเทคนิค Sea Skimming ที่บินต่ำเหนือผิวน้ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือศัตรู ราคาของ Harpoon อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก ซึ่งแม้จะสูงแต่ก็ทำให้กองทัพเรือไทยมีเขี้ยวเล็บที่ทรงพลัง นอกจากการโจมตีแล้วการป้องกันทางอากาศก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ ไทยได้จัดหาระบบ NASAMS จากนอร์เวย์และสหรัฐอเมริการะบบนี้สามารถยิง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม จากฐานภาคพื้นได้ระยะยิงครอบคลุม ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร สามารถสกัดเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธร่อนในระยะกลางได้ราคาของระบบหนึ่งแบตเตอรี่อาจสูงถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และแต่ละขีปนาวุธก็มีราคาพอๆกับรุ่นที่ติดตั้งบนเครื่องบิน อีกระบบที่สำคัญคือ SPYDER จากอิสราเอลใช้ขีปนาวุธ พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า และดาร์บี้สามารถทำงานได้ทั้งระยะใกล้และระยะกลาง มีความยืดหยุ่นสูงใช้เวลาตั้งระบบไม่นาน และรองรับภัยคุกคามหลายรูปแบบราคาของขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะได้ทั้งความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยยังพยายามพัฒนาอาวุธปลายทางเองผ่านสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มีการวิจัยจรวดและขีปนาวุธระยะสั้น แม้ยังไม่สามารถแข่งขันกับมหาอำนาจได้ แต่ก็ถือเป็นก้าวแรกขององค์การสร้างความพึ่งพาตนเอง ซึ่งในอนาคตอาจทำให้ไทยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติและควบคุมงบประมาณได้ดียิ่งขึ้น เมื่อมองภาพรวมด้านสมรรถนะระบบขีปนาวุธของไทยถือว่ามีความหลากหลาย ครอบคลุมทั้งการรบในอากาศการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินการป้องกันทางอากาศและการทำสงครามทางทะเลจุดแข็งที่สุดอยู่ที่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีประสิทธิภาพสูง ส่วนจุดที่ยังขาดคือขีปนาวุธพิสัยไกลแบบพื้นสู่พื้นหรือ ballistic missile ซึ่งไทยยังไม่ได้พัฒนาในเชิงรุกเนื่องจากนโยบายด้านความมั่นคงของไทยเน้นการป้องกันมากกว่าการโจมตี ด้านราคานั้นจะเห็นได้ว่ากองทัพไทยใช้กลยุทธ์ผสมผสาน บางระบบเลือกใช้ขีปนาวุธระดับสูงที่มีราคาแพงเพื่อสร้างศักยภาพเชิงคุณภาพ ขณะเดียวกันก็มีระบบที่มีต้นทุนต่ำกว่ามาเสริมเพื่อให้มีปริมาณที่เพียงพอ กลยุทธ์นี้ทำให้ไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างงบประมาณและสมรรถนะโดยรวมได้ดี เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามยังใช้ขีปนาวุธที่พัฒนามาตั้งแต่สมัยโซเวียต หรือมาเลเซียที่เน้นไปที่การจัดหาเครื่องบินมากกว่า ไทยจึงถือว่ามีความได้เปรียบในแง่เทคโนโลยีและความหลากหลายของระบบอาวุธ โดยเฉพาะการเลือกใช้ขีปนาวุธจากสหรัฐ ยุโรปและอิสราเอลซึ่งเป็นผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงด้านคุณภาพ ในอนาคตหากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซับซ้อนมากขึ้น ไทยอาจต้องพิจารณาการจัดหาขีปนาวุธระยะไกลหรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเพื่อเพิ่มศักยภาพ แต่ในปัจจุบันขีดความสามารถที่มีอยู่ก็นับว่าเพียงพอต่อการป้องกันประเทศและสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาคแล้ว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมและรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งในด้านประสิทธิภาพการใช้งานจริง สมรรถนะของแต่ละรุ่นและราคาที่กองทัพไทยต้องลงทุนหวังว่าคุณจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเห็นชัดว่าประเทศไทยมีศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางทหารในระดับใด หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีการทหารของไทยและต่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ